เฮ็ดหยังกัน โอ้โหโอ้โหโอ้ยไปแล้วเก่งขนาดวุ่นพุ่นพุ่นพุ่น ธรรมดาที่ไหนพู้ยนั่ง พูนพูนนั่ง นั่งทาลูกค้าติเรื่องไหนหรือจอบ สิไล่รถติ โอ้ยงวกซ้ายงวกขวาหาหมู่ หมู่บ่ทันมาติ เอาเข้าไปใส่เบิดว่ะ โอ้ยบักหลาสินั่งสูงสิติพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยพุ่นพุ่น เอาไปดีกว่า หาหมู่กันหาหมู่กันว้ายประตูป้าปาบ่ทันเปิดหมู่บ่ทันมาเลย ว้าย เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง บางนิดหน่อยขาวๆมาอีกแล้ว พุ่น มาถาเขาแล้วมาถาเขาแล้ว ประตูบ่ทันเปิดมาคือเก่าเอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มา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 หลบมาใหม่เว้ยโอ้ย มาแต่เช้าเช้าว่าเปิดให้เขาในหน้ามาเปิดให้ผมเขาในหน้ามามามาสิเปิดให้เขามา มาเปิดอ่ะเข้ามาเข้ามาโอ้ย พุ่นพุ่นเข้ามาเฮ้ยเข้ามาแล้วเปิดให้เขาเลยดิโอ้ยมาผมซอยดันประตูมาโอ้ยโอ้ยมันดันจังสิติโอ้ยมือหลังหลาสิดันเองเลย มือหลาสิดันประตูซอย โอ้ย โอ้ยมันดันจังสิตัวนี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่นเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วมาหอดก็แงะแงะแงะอยากหยอกอยากหยอกหยอกกับอ้าย โคลาโคลาผุนใหญ่สิท่านกันแล้ว โอ้ยผุนผุนตัวใหญ่สิท่านกันแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ เอาเอานี่มักลาบ่ย่านมักลาบ่ย่านมักลาได้ทุกไส้ สู้ได้ทุกไส้มาเลยพร้อมพร้อมมักลาบวกได้เบิดบวกได้เบิด มาบ่เอาบ่โคลานี่นี่ นี่ลาเต้ไปหามทับเอาเอา จังไดจ้องจ้องจ้อง จ้อง เอาเอา เอานี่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 ไล่กันยำนี่เปลี่ยนมาเล่นกับพี่ลาเต้ก็ได้ดอก เอาบางน้อยๆล่ะ เอามีหมู่เล่นติ เอามามา พร้อมพร้อมเอาเอียงกันล่ะ <laughs> เอียงกันเอาเอา เอาเอาเป็นงามกันโอ้เหม็นเหม็นปากกันเนาะโอ้ยพุ่นนี่เคลียร์เทื่อนึงเคลียร์เทื่อนึงมานี่นี่งับเทื่อนึงงับเทื่อนึงนี่นี่ เอาเอาเอา เอ้ยบักลาใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้ย พูดพูดพูดมันสิใหญ่ท่านอ้ายมันเลยตัวนี้โตสิซ้ำอ้ายตัวนี้นี่นี่ นี่งับ เอาเอา เอา โอ้ยคักอยู่คักอยู่พี่น้อง อืมนี่นี่นี่ เอาเอาจังไหนนี่นี่เล่นม่วนๆเลยมื้อนี้โอ้ยหยอกกันม่วนๆเลย นี่นี่งับปากมันไว้นี่นี่นี่เอาตัวเอาบ่เอาบ่ มาติลามาติลา มามามา โอ้ย พี่ บ่ม่วนเลยเล่นพี่โคล่าหยอกบ่ม่วนเว้ยสู้พุยดุกดิกบ่ได้เว้ย โอ้ยดุกดิกบ่ทันมาอยู่ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยนั่งก่อนเมื่อยบ่มีหมู่เล่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีไผเล่นนำเมื่อดีกว่าเว้ยเมื่อบ้านดีกว่ามีไผเล่นนำโอ้ย กลับดีกว่ากลับดีกว่า โอ้ยไผเล่นนำหลาเมื่อก่อน